ก็ให้เอาแมงวงผลมัน
นี่ตอนนี้ก็ยังกำลังย่างเลาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังย่างเลาะหา นี่เจ้าของสวนเพิ่น เจ้าของสวนเพิ่นกำลังพาไป เพิ่มทรัพย์ฟาร์มไป เป็นฟาร์มที่พี่น้องอือคันแม่นหมูก็แม่นฟาร์มหมูฟาร์มงัวเป็นจั่ง นี่แต่ว่าอันนี้มันเป็นฟาร์มเห็ด อืม ให้ว่าเข้ามาในนี่บรรยากาศนี่คือว่า ให้ว่ามันได้ก๊าซออกซิเจนวันเถาะเพราะมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะ อืม โอ้ ป๊าดพี่น้อง เห็นและบัดนี้ เห็นละโงกเหลียง จึ้มกึ้มอยู่ เบิ่งแน่ โอ้ พี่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 น้องเบิ่งบาน โอ้ย อ่อนซ้อนนี่ ปานใดน้อที่เฮาสิเกิดเนาะ พี่น้องเบิ่งดูนี่ พี่ อันนี้เป็นกำลังสิโผล่โผล่ขึ้นมาจากขี้ดินพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่ง เออ โอ้ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่เก็บเอาดิพี่น้อง เออเจ้าก็ปล่อย ปล่อยถิ่มไหมแต่ว่าปล่อยถิ่มเขาเจ้าก็บ่ได้ถิ่มดอกเขาเจ้าเอาอยู่ ปล่อยถิ่มแต่ว่าเอาแหม ปล่อยมันเป็นเสียเห็ดต่อไป อือคันเฮาสิเอาบ่เบิดหลายมันก็สิบ่มีเสียเนาะ นี่ เขาเจ้าก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ หวย คันแม่น เฮาพ้ออยู่โคกเบิ่งเด้เคลียร์เอาจนหากไม้ตายพุ่นแล้วเนาะ ใบไม้หลายพี่น้องใบไม้ถมไปนี่ หญ้าก็บ่เกิดมันถือว่าเปลี่ยนอยู่ดิ บ่หกนี่แหมมันก็เลยเห็นง่าย คันว่าถ้าเกิดนี่เห็นโลด มีแต่ต้นยางนา เต็มไปเบิดนี่ บ่มีต้นอื่นผสม ต้นยางนาเต็มไปหมด อันนี้มันอยากมันอยากไหว้แล้วพี่น้องมาแล้วบ่อยมาซ่า ถ้าพ่อใหญ่เล่นเราเล่นตัวเราสิพามาย่ำใดแล้วก็บ่พามาจักเทีย พุ่น เจ้าของสวนเพิ่นเอิ้นไปอีกแล้วพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ไปเบิ่งอันนี้มันต้องมีอันใดอันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์หมอลำบอยคักๆพี่พี่น้อง มึงเจ้าจะเฝ้ามึงเจ้าจะเฝ้าเลี้ยนหนีเด้ ย่างไปอีก แม่นบ่ได้เบิ่งหน่อยก็ได้เบิ่งหลายล่ะมึง โอ้ย มาพี่มาพี่แท้เฮาแท้เฮา โอ้พี่น้องย่างหมดมือกับบ่ ย่างหมดมือกับบ่อัน ทั่ว มันหลาย ปลาเพิ่นปลาไงป๊าดพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่บัด นี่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 อันนี้เห็ดละโงกขาวครับผม เห็ดละโงกขาวเบิ่งดู แต่ดอกใหญ่ๆไหม พุ่น โอ้ย บัดนี้ไปเบิ่งบัดนี้ เจ้าของสวนเพิ่นเอิ้นมามาเฝ้าๆพะนะ มันต้องมีอหย่างเสื้อไผ่หมอลำบอยคักๆพี่น้องอย่าเฝ้าเลี้ยนหนีนี่มันใกล้สิฮอดแล้ว นี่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 เจ้าของสวนเพิ่น เลี้ยงเลี้ยงเออเฮ้อว่าเป็นหยังนี่น่ะนะ อือป๊าดอีพ่ออีแม่บัดนี้ เกิดมาลูกกับหัวตาเคยเห็นมึงไง ดอกตูมก็มีดอกบานก็มี โอ้ย แต่มันข่อยอยากแกงเด้ข่อยสิปั้นกินฮอดถ้วยพุ่นละ เบิ่งแน่ อันนี้เป็นเห็ดละโงก อันสีสี สีส้มสีทอง โอ้ย
ว่างเป็นรูปหัวใจ
เบิ่งแน่ พี่น้องเอ้ยบ้านเมี่ยงเจียงของ อันนี้เป็นดอกบานพี่น้อง บานนี้เบิ่งดอกตูมมันบัดนี้ เออ แต่เฮาสิย่างผู้โว้พี่เว่มาโลดบ่ได้ดินี่ เฮาต้องระวังพร้อมเพราะว่ามันสิเหยียบดอกน้อย นี่เบิ่งในพี่น้องบาน
อันนี้เพิ่นฟัง
พุ่น โอ้ยมันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่ดิพี่น้องไข่เห็ดบ่คักเลยนี่ พุ่นยาวมาพี่ โอ้ย แต่มันจะข้ออยู่โคกเด้ ไปโคกซ้ำบ่พอจังสี่จักเที่ย
อยู่นำกันกันในหัวเพิ่น
เนาะ
ขนาดอยู่นำกันที่นี่
ถ้าแม่นบ่ไปพ้ออยู่โคกจักเที่ย คันไปพ้ออยู่โคกคันว่าเฮานั่งเอาก็มาจุ่มเก็บน้ำเฮา เออ ก็ให้เฮาได้เอาจักดอกสองดอกสักวันแหน่จังมาเก็บน้ำอันนี้เฮานั่งเอาแล้วว่าท่านได้เดใส่เห็ดยุ่นแม่เดก่อนเฮาแม่ โอ้ยจะมันอยากแกงเด้ อืม สดก็คือสิแซ่บโลดเนาะ สิใส่ผักติ้วหลายๆ สมๆเนาะ เออ ใส่ผักอีตูหอมว่าจันดินี่แกงเห็ดละโงกนี่ โอ้ยจะแม่นอ่อนซ้อนเด้ อืม ซ้ำบ่มาเกิดอยู่ที่ผู้ขาเนาะ ที่เพิ่นกว้างต่อกว้างก็มาเกิดใจเนาะ โอ้ย อ่อนซ้อนแห้งพี่น้องให้ว่ายางอยู่เบิดมือก็บ่ ก็บ่ทั่ววันเถาะ อือ โอ้ย มีศาสตร์มีหมอนพอได้เนาะนอนเฝ้าเบิ่งเด้เนาะ โอ้ยเอา พี่น้องเบิ่งคักๆซะ โอ้ยจะมันอยากไปปลูกหน้าเด้ พุ่น ถ้าอ่อนแห้ง เอ้าคุ้มค่าเมียแล้วล่ะ ให้ว่าขี่รถมาสองร้อยกิโลได้มาเบิ่งก็เอาบ่ได้บ่ได้แกง คันสิแกงเพิ่นก็สิก็เหลือตนเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นนั่น มันมีน้อยนะเพราะว่ามันเกิดบ่ทันหลายปานใดอันนี้ซุมนี่เพิ่นจงไว้แต่เฮ็ดเสียมัน เออได้ตะดูก็เอาละ